สวัสดีค่ะวันนี้พิรดาจะมาทำ ผัดซีอิ๊ว อย่างเร็วเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วนี่ก็จะมี เส้นที่แบบสดนะคะมีไข่หนึ่งใบเนาะผัก เลทิสนะคะผักอื่นไม่มีขนมคะน้าไม่มีนะคะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนชา ค่ะแล้วก็ เอาใส่ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน ชา ใส่น้ำมันหอยไป สัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเค็มไปอะไรไป จะไม่ดีเนาะ เราจะทำจืดไว้ก่อนถ้าเกิดว่า รสชาติมันจืดเราจะได้เติมได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่บราวน์ซอสนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ สีสันเขาน่าทานเนาะ ใส่เยอะมันก็จะดำ ตั้ง เตาไฟเรานะคะ ในนี้ก็จะมีกระเทียมเนาะ กระเทียมกับน้ำมันพืชพี่ระดาใส่ไว้แล้วเนาะ เอาไข่ใส่ไปก่อนหนึ่งใบจ้ะ เสร็จก็เอาผัก ใส่เลยนะคะ ผักอันนี้กรอบเนาะ จะเป็นผัก สลัดนะคะ ผัดให้เข้ากับน้ำมันเนาะ อันนี้ก็คือผักบุ้ง น้องเตยต่อยให้มาเนาะกินจะหมดอยู่แล้วนะคะ ผักบุ้งนะคะ ผัก ผักบุ้งหยอดหน่อย ขอบคุณน้องเตยต่อยด้วยค่ะเด้อ ก็ได้เอามาใส่ นะคะ เอาเส้นใหญ่ของเราเลยลงไปเลยค่ะอันนี้จะเป็นแบบสดนะคะ เส้นสดนี้จะผัดไม่นานเนาะ ไม่น่าทานเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดซีอิ๊วนะคะ จะใส่น้ำมันงานิดหน่อยค่ะ เพื่อความหอมเนาะ ใส่น้ำมันงานิดเดียวค่ะ ใส่ผงปรุงรส นั่นก็คือรสดีนั่นเอง แล้วก็ใส่ซอสต่างๆที่พี่ Ladda ได้ผสมเอาไว้เนาะ น้ำมันหอย ออยเตอร์ซอส แล้วก็น้ำ เอ่อ บราวน์ซอสนะคะ เดี๋ยวพี่ Ladda จะมาชิมดูว่ามันจะรสชาติยังไง ถ้าเกิดว่าต้องการน้ำมันหอยหรืออะไรอีก แล้วก็จะใส่เพิ่มอีกนะคะ ผัดซีอิ๊วพี่ Ladda น่าทานนะคะ ผัดซีอิ๊วใส่ไข่นะคะ ถ้าเราผัดกับเส้น เส้นใหญ่ ถ้าเราผัดกับเส้นใหญ่สดสดแบบนี้มันก็จะสุกง่ายค่ะ หอมกลุ่นใส่ซอสที่เหลือลงไปนะคะ อร่อยพอดีเลย นี่จ้ะ ผัดแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ
ผัดซีอิ้วเส้นใหญ่ใส่ไข่ ก็ได้เสร็จแล้วค่ะ น่าทานน่าอร่อยไหมคะ วันนี้พี่ Ladda ก็จะขอลาไปทานผัดซีอิ๊วก่อนนะคะ ว่างๆ อย่าลืมแวะเข้ามาเข้าครัวกับพี่ Ladda อีกนะคะ ขอบคุณมากมายที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ